สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมหาเศรษฐีทุกคน หลายๆคนจะงงว่าเอาครูเพอรี่มาวันนี้มาไลฟ์ในเพจนะคะ ทุกคนจ๋า คือครูนะคะ คือครูนะคะไลฟ์มหากาพย์ยี่สิบเอ็ด วันของแม่ครูสิตาไปครบ ยี่สิบเอ็ด วันครบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่พอดีว่านะคะ คือเราแบ่งปันเนาะเราแบ่งปันทุกอย่างเลย เราแบ่งปันทุกสิ่งและเราก็แบ่งปันไปที่ YouTube ด้วยนะคะ เสร็จแล้วปรากฏว่านะคะไลฟ์วันที่ ยี่สิบ ของครูเพอรี่หายังไงก็หาไม่เจอนะคะ แต่บอกได้เลยว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นคือดีมากเสมอ ครูก็เลยมาไลฟ์วันที่ ยี่สิบ อีกรอบหนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะไลฟ์นี้เป็นไลฟ์พิเศษมากๆนะคะ เป็นไลฟ์ที่พิเศษมากๆ ส่งงานพ่อจักรวาลสองรอบ พ่อก็ต้องให้ของขวัญเบิ้ลสองรอบอย่างแน่นอนนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ อะไรที่เกิดขึ้นดีมากเสมอนะจ๊ะทุกคนค่ะ มาค่ะ สำหรับใครคนไหนที่คุณอยากที่จะ สำเร็จในชีวิตนะ คุณจะต้องมาเอาวิชาความลับของชีวิตไปค่ะ ในมหากาพย์ยี่สิบเอ็ด วันเนาะของแม่ครูสิตานะคะ ในเวอร์ชั่นของครูเพอรี่นะคะ ยี่สิบเอ็ด วันเสกสร้างปาฏิหาริย์ใหม่ให้กับชีวิตนะคะ ทุกคนจ๋าโอเคนะ สำหรับใครคนไหนที่เคยตามกันอยู่แล้วก็จะรู้นะคะ แต่วันนี้มาวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบ ซ้ำอีกรอบหนึ่งโอเคนะคะ ทุกคนค่ะ ในหัวข้อนะคะ
ให้ฝันเป็นจริง
ตั้งเป้าหมายอย่างไรนะคะ ให้โดนใจและมีพลังเนาะ
ไม่ว่าวันนี้คุณจะรู้สึกเช่นไร
จากวันนี้เราจะยินดีเปลี่ยนชีวิตใหม่ ด้วยความรักและความขอบคุณจากหัวใจ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งทั้งหลายแทน
ด้วยคำว่าขอบคุณ
เดี๋ยวเพลงจบเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ไลฟ์พิเศษของครูเพอรี่
ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง
สามวิธีตั้งเป้าหมายให้โดนใจและมีพลังทำยังไงนะคะ ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า
ความศรัทธา
จะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม
ฉันรักพื้นดิน ฉันรักแผ่นฟ้า ฉัน
รักสายธาราว่าฉันศรัทธา ฉันรักจักรวาล ขอบคุณมาก ขอบคุณจากใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งดีที่มีให้กัน
เรื่องราวสิ่งดี
คือแรงใจไปต่อเติมฝัน คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ
ปาฏิหา
ที่ยิ่งใหญ่เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่
ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า
ความศรัทธา จะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม
ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง
ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา
ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธา
จะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม
ฉันรักพื้นดิน
ฉันรักแผ่นฟ้า
ฉันรัก สายธาราเพราะฉันศรัทธา
ฉันรักจักรวาล จบแล้ว โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ แน่นอนที่สุดว่านะคะ ใครคนไหนที่ไม่มีเป้าหมายเนาะ ไม่มีเป้าหมายในชีวิต คนคนนั้น <laughs> ก็เท่ากับว่าเป็นคนที่ตายไปแล้วนั่นเองนะคะ ทุกคนจ๋า ใครที่ไม่มีเป้าหมายในชีวิตเนาะ ไม่มีการโฟกัสอะไรใดๆทั้งสิ้น ใช้ชีวิตไปวันๆนะคะ คุณก็ ชีวิตนี้มันห่อเหี่ยวเหลือเกินถูกต้องไหมคะ ดังนั้นมาดูวิธีการที่คุณนั้นจะสำเร็จแบบง่ายสบายๆและวิธีการตั้งเป้าหมาย คุณจะตั้งเป้าหมายอย่างไรให้มี ให้สำเร็จและมีพลังนะคะ ตั้งเป้าหมายให้โดนใจและมีพลัง แน่นอนที่สุดนะคะ ถ้าความที่เรานั้นไม่ได้ไว้วางใจในจักรวาลเนาะ ถ้าบางคนคือแบบว่าตั้งเป้าหมายไปแล้ว เสร็จแล้วคุณมานั่งกังวลมานั่งสงสัยว่าเอ๊ะเมื่อไหร่มันจะมาว่าโน่นนั่นนี่ ก็เท่ากับว่าคุณแคนเซิลไปแล้วนะคะ ทุกคนจ๋า ดังนั้นนะคะ ตั้งเป้าหมายอย่างไรในชีวิตของคุณที่คุณนั้นจะแบบว่า โดนใจและมีพลังที่สุดมาไปที่ข้อหนึ่งกันเลยนะจ๊ะ ทุกคนค่ะครูมั่นใจและแน่ใจมากๆว่า ใครที่ได้อยากจะรู้ความลับของชีวิต คุณสามารถที่จะมาตามได้เลยกับมหากาพย์ยี่สิบเอ็ด วันของแม่ครูสิตาเนาะหรือจะมาฟังในเวอร์ชั่นของครูเพอร์รี่ได้เลยใน ยี่สิบเอ็ด วันนี้เสกสร้างปาฏิหาริย์ใหม่ให้กับชีวิตของคุณนะคะ คือแม่ครูสิตาเขาคือจะเป็นคนที่สำเร็จกฎแรงดึงดูด จากคนที่ติดลบสิบล้านและมารวยมารอดด้วยกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลจนตอนนี้เขาแบบว่ามหาศาลมากๆแล้วนะคะ ถ้าใครคนไหนที่คุณอยากที่จะสำเร็จคุณพลาดไม่ได้เลยที่คุณจะต้องมาติดตามนะคะ และเขาได้ขมวดปมเอาไว้เรียบร้อยแล้วใน ยี่สิบเอ็ด วันนี้เสกสร้างนะคะ ในมหากาพย์ยี่สิบเอ็ด วันของเขา ดังนั้นคุณสามารถที่จะไปตามดูได้เลย หลายคน หลายๆคนซึ่งครูเพอร์รี่เองด้วยเหมือนกันเมื่อก่อนนะ จะเป็นคนที่เรียนมาเยอะแยะมากมายหลายครูเหมือนกัน เรียนมาหลายครูหลายคลื่นค่ะ งงสับสนงงคลื่นนะคะ สับสนงงคลื่นก็เลยไม่รู้ว่าจับต้นชนปลายไม่ถูกว่าจะต้องไปเอาตรงไหนก่อนวะ อะไรยังไงวะ ดังนั้นง่ายมากๆ คุณโคตรโชคดีมากๆที่คุณได้เข้ามาฟัง คุณจะเป็นคนที่แบบว่าหมดเวรหมดกรรมแล้วค่ะ คุณจะเป็นคนที่มีชีวิตใหม่แบบง่ายๆสบายๆ ถ้าคุณตั้งใจเรียนรู้และลงมือทำนะ โอเค วันนี้มากับวันที่ยี่สิบนะคะ ตั้งเป้าหมายอย่างไรให้โดนใจและมีพลัง ไปที่ข้อหนึ่งกันเลยนะคะ ผลลัพธ์และเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ มันจะทำให้คุณมีพลังค่ะ เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่เกินตัวเรา ขยับนิดๆ เขย่งหน่อยๆ กระโดดนิดๆ กระโดดหน่อยๆ ไม่ใช่ว่าเราตั้งเป้าหมายถ้าสมมุติว่าเรามีเงินเดือนหมื่นหนึ่ง แต่ว่าวันนี้เราตั้งเป้าหมายหรือว่าเรามียอดขายเราเป็นแม่ค้าตลาดนัด หรือว่าเราเป็นนักขายเป็น พี ซี ห้างอย่างที่ครูเพอรี่เคยทำอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วคุณตั้งเป้าหมายในห้างนั้นๆในเดือนนี้เนี้ยว่าฉันจะต้องเอา เดือนนี้ฉันจะเอายอดขายในโปรโมชั่นนั้นๆนะฉันจะเอายอดขาย สองแสน แล้วคุณไปตั้งเป้าหมายว่า ก็คงได้ สองแสน เหมือนเดิมนั่นแหละ ก็คือเป้าหมายนั้นมันจะเหมือนเดิม มันจะทำให้จิตใจเราไม่กระตือรือร้น มันจะทำให้จิตใจเรานั้นไม่ ไม่อยากที่จะไปใน step ถัดไปอ่ะ ง่ายๆเลยนะคะทุกคน สิ่งที่สำคัญมากๆก็คือคุณจะต้องตั้งเป้าหมายให้มันใหญ่ขึ้นให้มันโคตรยิ่งใหญ่ให้มันมีพลังที่คุณอยากที่จะกระโดดไปหามันได้แบบ คือมันมีพลังอยากที่จะกระโดดไปคว้าเป้าหมายนั้นๆน่ะ เมื่อคุณมีพลังอยากจะกระโดดไปคว้าเป้าหมายนั้นๆมันจะทำให้คุณชีวิตคุณมันตื่นเต้น มันสดใสมันกระตือรือร้นใช่ไหมคะ ดังนั้นคือมันง่ายมากๆเมื่อเราเคยได้อะไรที่มันได้เหมือนเดิมเสร็จแล้วเราจะความรู้สึกเรามันจะไม่มันจะยังแบบว่าชินชาไง เสร็จแล้วดังนั้นสิ่งที่สำคัญมากๆคุณจะต้องตั้งให้เกินตัวของคุณตั้งให้เกินพลังของคุณ บุคคลใดก็แล้วแต่นะคะ เนาะดังนั้นคือสิ่งที่สำคัญมากๆคุณจะต้องตั้งให้ใหญ่เกินตัวของคุณ เป้าหมายและก็สิ่งที่ดำเนินไปก็คือคุณจะต้องมีความสุขมีความเบิกบานในชีวิตของคุณมีความสุขสนุกสนานว่าฉันได้แน่ๆยังไงก็คือเชื่อใจและวางใจในจักรวาลตั้งเป้าหมายให้ใหญ่เกินตัวไปเลย สมมติว่าเดือนนี้ เคยได้หมื่นห้า คุณก็ตั้งไปเลยสองหมื่นหรือคุณจะหารายได้พิเศษหารายได้เสริมจากที่ไหนก็แล้วแต่เพราะจิตของคุณมันเปิดเมื่อจิตของคุณมันเปิดถ้าสมมุติว่าเรายังตั้งเป้าหมายเดิมๆจิตของคุณมันก็ได้รับความรู้สึกเดิมๆเพอๆคือแบบว่าความรู้สึกที่มันเดิมๆเหมือนเดิมซ้ำๆซากๆมากมันก็จะเฉยชามันจะทำให้จิตของเราลงไปต่ำด้วยมันจะทำให้เมื่อเรามีความเฉยปุ๊บอะพลังงานมันจะลงต่ำดังนั้นคือสิ่งที่สำคัญมากๆคุณจะต้องไม่เฉยคุณจะต้องมีความกระตือรือร้นในสิ่งที่คุณได้ทำในสิ่งที่คุณ ฝันอยากที่จะทำมันให้สำเร็จนะคะดังนั้นนะคะทุกคนจ๋ามาไปที่ข้อสองกันเลยนะคะ เป้าหมายที่คุณตั้งเอาไว้มันจะต้องสอดคล้องกันค่ะเป้าหมายที่คุณตั้งไว้มันจะต้องสอดคล้องกัน สอดคล้องกับสิ่งที่คุณทำ สอดคล้องกับสิ่งที่คุณทำยังไง คือคุณทำงานนั้นๆคุณทำงานสิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วคุณรู้สึกว่ามันแบบว่า มันโอเคคุณทำได้แบบว่าวันวันหนึ่งมันไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยเลยไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยทำไปโดยที่ว่าเอ้าวันวันหนึ่งเอามันนี่มันเย็นแล้วเหรอนี่มันมืดแล้วแล้วเหรอนี่มันค่ำแล้วเหรอ ดังนั้นคุณจะสนุกกับมันและคุณจะแบบว่าอยากที่จะทำมันให้สำเร็จไปดังเป้าหมายของคุณได้แบบง่ายๆสบายๆดังนั้นมาทำสิ่งที่คุณรักนะคะมาทำสิ่งที่มันสอดคล้องกับเป้าหมายของคุณเนาะ ชอบถ่ายรูป หรือว่าชอบอะไรก็แล้วแต่ที่มันแบบเพราะว่าสิ่งที่คุณทำเมื่อคุณนั้นเมื่อมันสอดคล้องกันแล้วอะสิ่งที่คุณทำมันจะสำเร็จได้แบบลืมตามาอีกทีหนึ่งเอ้ามันสำเร็จแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยมันจะง่ายมากๆนะคะทุกคนคะ
Maximize its renewal with Advanced Night Repair. In just seven days, ninety-three percent of women said
ดังนั้นเนาะ อย่างครูเพอร์รี่เองก็เหมือนกัน ครูจะเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปเนาะ เอาตัวยกตัวอย่างง่ายๆ คือครูจะเป็นคนที่ชอบถ่ายรูป และก็ชอบที่จะแบบ ธรรมดาของผู้หญิงอะคือผู้หญิงจะชอบรักสวยรักงามใช่ไหมชอบรักสวยรักงาม ชอบอะไรที่มันแบบว่า เออ ดูแบบกุ๊กกิ๊กนะ สวยงาม เออ ดูดีโน่นนั่นนี่ใช่ไหมครูเพอร์รี่จึงเลือกงานที่เป็นเป็นงาน พี ซี งานห้างงานขาย งานขายเสื้อผ้า ซึ่งครูชอบที่จะได้แนะนำสินค้าให้กับลูกค้าและได้นำเขา ได้แนะนำเขาให้เขาแบบว่า ได้รู้จักวิธีการใช้อย่างสมมติเมื่อก่อนนะคะ ได้รู้จักวิธีการแต่งตัว ได้รู้จักรู้จักวิธีการแต่งหน้า ว่าแต่งยังไงให้มันดูดี แต่งยังไงให้มันดูสวย แต่งยังไงให้มันดูเข้ากับบุคลิกของคนคนนั้น อันนั้นครูจะเป็นคนที่ชอบและพอใจกับงานนั้นๆมากๆ แต่ณปัจจุบันนี้คือครูทำ TSW เพราะ สิ่งที่ทำให้ครูรักก็เฉกเช่นเดียวกัน เพราะว่าเป็นงานที่สวยงาม เป็นงานที่เราได้ถ่ายรูป เป็นและที่สำคัญคือเป็นงานที่สบายๆ และได้ช่วยเหลือแบ่งปันผู้คน โดยที่เรานั้นมาแบ่งปันทาง ทางทางโทรศัพท์ ทางอินเทอร์เน็ต ทางโซเชียลแบบนี้ค่ะ เราสามารถที่จะแบ่งปันให้กับผู้คนได้อีกเยอะแยะมากมายเลย และเป็นงานที่แน่นอนที่สุดว่าความสวยความงามของ TSW เราก็มีความสวยความงามอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นสินค้าเกี่ยวกับความงาม เกี่ยวกับความเชื่อ เกี่ยวกับสุขภาพผิวพรรณ ดังนั้นคือเนี่ยแหละ คือเลือกครูเลือกงานที่เราชอบ เลือกงานที่ครูชอบนะคะ ครูไม่ชอบงานที่จะไปแบกหามเนาะ อย่างสมัยก่อนเหมือนกันพี่ชาย พี่สะใภ้ พี่เขย เขาก็เคยชวนครูไปทำงานก่อสร้างนะ แต่ครูไม่ได้เลือกเพราะครูไม่ได้ชอบ ครูไม่ได้ชอบงานที่มันหนักๆเนาะ ดังนั้นคือนี่แหละค่ะ เป็นตัวอย่างง่ายๆนะคะทุกคน คุณจงเลือกงานที่มันสอดคล้องกับเป้าหมายของคุณเพื่อที่ว่ามันจะไปถึงความสำเร็จได้เร็วที่สุดนะคะ อันนี้ครูยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ ดังนั้นคือคุณรักคุณชอบแบบไหนคุณก็ทำในสิ่งนั้นๆที่คุณชอบ รักในสิ่งที่ทำเมื่อเราทำทุกวันทุกวันอ่ะ เราทำแต่ละวันละวันอ่ะ มันจะหมดเวลาเร็วมากๆ และเมื่อคุณทำด้วยใจรัก สิ่งที่สำคัญที่สุดคือทำด้วยใจรักและมีความสุขอ่ะ เป้าหมายมันจะง่ายมากๆ เมื่อเราดำเนินดำเนินชีวิตด้วยความรักและความสุข ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะได้มาแบบง่ายๆ สบายๆ อย่างกับจับวางนะคะ ทุกคนค่ะ ดังนั้นนะ ไปที่ข้อสามกันเลย ทุกคนทุกคนเข้าใจนะคะ ครูคิดว่าทุกคนเข้าใจมากๆเลย และแน่นอนที่สุดเนาะ ใครที่เป็นคนที่สำเร็จอยากที่จะสำเร็จในชีวิตนะคะ คุณจะต้องได้เข้ามาฟังไลน์นี้ คุณจะต้องได้เข้ามาฟัง และคุณ ครูอธิษฐานจิตอยู่แล้วนะคะ ก่อนที่เราจะจะมาไลฟ์นะคะ ใครที่ได้เข้ามาฟังไลฟ์นี้คุณจะโชคดีมากๆ และคุณจะตื่นรู้และคุณจะสำเร็จในชีวิตแบบง่ายๆ สบายๆ มาไปที่ข้อสามกันเลย ตั้งเป้าหมายอย่างไรให้โดนใจและมีพลัง ไปที่ข้อสามกันเลยค่ะ แน่นอนที่สุดว่าเป้าหมายของคุณนั้นคุณจะต้องมีคนที่คุณรักอยู่ในนั้นด้วยค่ะ คุณจะต้องมีคนที่คุณรักอยู่ในนั้นทุกวันนี้คุณทำเพื่ออะไรคุณจะต้องรู้แน่นอนที่สุดว่าเราทำเพื่อตัวเราเองและครอบครัวของเราถูกต้องไหมคะมีใครบ้างที่แบบว่า ไม่ได้มีครอบครัวไม่มีแน่นอนนะคะ เราทำเพื่อครอบครัวเราเพราะสังคมคนไทยเราก็ต้องทำเพื่อครอบครัวอยู่แล้วเนาะ และเป้าหมายนั้นๆที่คุณให้คุณมองเห็นภาพไปเลยค่ะ คุณทำสิ่งสิ่งนี้เพื่อครอบครัวของคุณเพื่อพ่อแม่ของคุณสมมุติว่าปีนี้คุณจะเอาร้อยล้านหรือสิบล้านหรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่ เมื่อคุณตั้งใจทำเมื่อคุณมีเป้าหมายเมื่อคุณมีงานที่คุณชอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ คุณทำด้วยความรักคุณทำด้วยใจรักและคุณทำเพื่อครอบครัวของคุณ คุณมองเห็นไปเลยให้คุณมองเห็นไปเลยค่ะ ว่าเมื่อคุณสำเร็จแล้ว พ่อแม่เขาจะดีใจมากขนาดไหน คุณได้นำเงินจำนวนนี้สิบล้านบาทไปให้พ่อแม่ของคุณคุณแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนไปให้พ่อแม่ไปให้กับตัวคุณเองไปซื้อบ้านไปซื้อรถ มีเงินสดๆเก็บในบัญชี ให้กับตัวเองและช้อปปิ้งให้กับตัวเองและให้กับลูกของคุณให้กับลูกๆของคุณให้กับแฟนให้กับสามีภรรยาของคุณ และวันนั้นคุณคิดให้คุณคิดไปเลยว่าคุณจะมีความสุขขนาดไหนนะคะให้คุณคิดไปเลยว่าเมื่อคุณถึงวันนั้นแล้ววันที่คุณสำเร็จอ่ะ คุณจะโคตรมีความสุขขนาดไหนทุกคนเขาจะมองคุณด้วยความชื่นชมยินดีแบบไหนพ่อแม่จะแบบว่าโอ๊ยภูมิใจในตัวลูกคนนี้มากๆเนาะพ่อแม่ญาติพี่น้องโคตรภูมิใจในตัวคุณเลยและลูกของคุณเขาจะวิ่งมากอดคุณเขาจะบอกว่าแม่สุดยอดมากๆแม่ยอดเยี่ยมมากๆให้คุณคิดไปเลยถึงวันนั้นที่คุณมีความสุขวันที่คุณถึงเป้าหมายแล้วค่ะ มันโคตรยอดเยี่ยมขนาดไหนตัวคุณเองจะมีความสุขขนาดไหนและคุณจะแต่งตัวแบบไหนและคุณจะยิ้มบานหน้าบานแฉ่งขนาดไหนนะคะคุณจะยิ้มด้วยความแฮปปี้ด้วยความยินดีด้วยความมีความสุขขนาดไหนให้คุณคิดถึงวันนั้นไปเลยว่าวันนั้นมันโคตรยอดเยี่ยมมากๆเอาใจของเราไปแตะที่เป้าหมายของเราสวัสดีมหาเศรษฐีทุกท่านจ้า ใครที่ได้เข้ามาในไลน์นี้คุณโชคดีมากๆนะคะให้คุณมองเห็นไปเลยว่าวันที่คุณสำเร็จมันโคตรยิ่งใหญ่และมันโคตรมีความสุขขนาดไหนให้เรามองที่เป้าหมายของเราบ่อยๆเพื่อที่เรานั้นจิตของเราจะได้ไปเกาะที่เป้าหมายของเราเมื่อจิตของเราเกาะที่เป้าหมายเราและเราทำด้วยความสุขและมองเห็นครอบครัวของเรามองเห็นคนที่เรารักเนาะว่าวันนั้นมันจะโคตรยอดเยี่ยมขนาดไหนนะคะ ดังนั้นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดคือลงมือทำด้วยความรักด้วยความสุข มีความสุขกับทุกเรื่องราวที่คุณทำมีความสุขสนุกคิดให้น้อยสนุกให้มากและ ตั้งเป้าหมายให้โดนใจนะคะ นะครูใครที่เพิ่งเข้ามาก็ไปย้อนดูได้เลยนะคะทุกคนจ๋าสำหรับวันนี้เนาะครูคิดว่า ครูสรุปได้แบบว่าเข้าใจที่สุดแล้วล่ะได้แบบง่ายๆสบายๆมากๆแล้วเนาะคิดถึงเป้าหมายของเราและมีความสุขกับชีวิตไปนะคะทำงานด้วยด้วยความที่ด้วยความรักและมีความสุขกับงานที่ทำแล้วสิ่งสิ่งนั้นเป้าหมายของคุณคุณจะไปแตะที่เป้าหมายของคุณได้แบบง่ายๆสบายๆสปื๊ดสปาร์ตสุดๆเลยนะคะสำหรับวันนี้จบแล้วนะคะสั้นๆนะคะทุกคนค่ะคุณมาย้อนดูได้เลยเนาะสำหรับใครคนไหนที่เพิ่งเข้ามานะจ๊ะ และครูขอแสดงยินดีกับมหาเศรษฐีทุกคนที่ได้เข้ามาฟังในไลฟ์นี้ค่ะ คุณ ได้ปลดล็อกเรียบร้อยแล้วคุณได้ มีชีวิตใหม่เรียบร้อยแล้วค่ะคุณได้หมดเวรหมดกรรมเรียบร้อยแล้วโอเคนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะขอบคุณมากๆค่ะ สำเร็จยิ่งใหญ่แล้วไปช่วยคนด้วยกันนะคะ